ทอม ครูซคือนักแสดงชายสัญชาติอเมริกันวัย 59 ปี ที่อยู่ในวงการฮอลลีวูดมาตั้งแต่ยุค 80 โอ้โห จะ 60 แล้วแต่แม่งเฮียแกยังโคตรหล่ออยู่เลย 30 กว่าปีในวงการหนังฮอลลีวูด ทอม ครูซมีผลงานการแสดงทั้งของตัวเองและร่วมแจมกับคนอื่นมากกว่า 50 เรื่อง รายได้หนังทุกเรื่องกวาดเงินค่าตั๋วคนดูทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 7,000 ล้านเหรียญ นี่เป็นข้อยืนยันอย่างดีว่าพลังในความเป็นดาราแม่เหล็กของเขาสามารถดึงดูดคนดูได้ดีมากๆ และแรงดึงดูดนั้นยังคงทำงานได้ดีอยู่ เมื่อเอ่ยถึงพระเอกดังหลายๆ คน หนึ่งในนั้นที่คนจะนึกถึงต้องมีชื่อของทอม ครูซแน่นอนครับ แม้ว่าส่วนสูงของเขาจะไม่ถึงมาตรฐานของสาวๆส่วนใหญ่ เพราะทอม ครูซสูงแค่ 170 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ด้วย character และเสน่ห์ในการเล่นหนังแต่ละเรื่อง บวกกับความหล่อและความเท่บาดใจของเขาทำให้ทอม ครูซเล่นหนังเรื่องไหนก็ปัง และกวาดรายได้อย่างถล่มทลาย Top Gun Maverick ที่จะเข้าฉายในไทย 25 พฤษภาคมนี้ ก็คงจะทำรายได้มหาศาลน่าดูครับ แม่งมันคือการกลับมาของ Top Gun ที่ทิ้งภาคต่อห่างกันถึง 36 ปี แถมภาคใหม่นี้ยังได้รับคำวิจารณ์ที่โคตรดีอีก แต่ก่อนที่เราจะไปดู Top Gun Maverick ที่กำลังจะกวาดรายได้มหาศาล เรามาดู 10 อันดับหนังทำเงินของทอม ครูซกันดีกว่าครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง แต่ละเรื่องจะทำเงินได้ขนาดไหน เรามาโบ๊ะบะกันเลยครับ อันดับที่ 10 Edge of Tomorrow ใช้เงินทุนสร้างไป 178 ล้านเหรียญสหรัฐครับ สามารถทำรายได้ไป 370 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือหนังไซไฟสงครามเอเลี่ยนที่ถูกดัดแปลงมาจากการ์ตูนมังงะของอาจารย์ฮิโรชิ ซากุระสกะ นี่คือเรื่องราวของพันโทบิลเคสนายทหารฝ่ายประชาสัมพันธ์กองทัพที่ไม่ถนัดงานฝ่ายรบสักเท่าไหร่ เคสถูกดัดหลังครั้งใหญ่เมื่อเขาถูกส่งตัวไปยังกองหน้าสมรภูมิรบที่ฐานปฏิบัติการแนวหน้าอีโทร เมื่อช่วงเวลาในการออกรบเริ่มต้นขึ้น 5 นาทีหลังจากที่เขากระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ เคสก็ตายทันที เพราะใช้ระเบิดฆ่าเอเลี่ยนที่มีชื่อว่าอัลฟาจนเลือดสีฟ้าของมันกระเด็นโดนตัวเคสก่อนสิ้นใจ หลังจากนั้นเคสวูบตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพแบบเดียวกันกับเมื่อ 24 ชั่วโมงก่อน เคสพบว่าน้ำสีฟ้าของเอเลี่ยนนั้นทำให้เขาวนอยู่ในลูปแห่งเวลา ทุกครั้งที่เคสตาย เขาจะวนลูปกลับมาที่เดิม เคสต้องทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะเอเลี่ยนและออกจากลูปแห่งเวลานี้ให้ได้ อันดับที่ 9 Mission Impossible 3 ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไปถึง 397 ล้านเหรียญสหรัฐ Mission Impossible ภาคนี้เป็นผลงานการกำกับหนังเรื่องแรกของอภิมหาผู้กำกับ J.J. อับราม JJ มารับหน้าที่กำกับอีธานฮันในภาคที่ 3 แต่มันก็ไม่ปังเท่าภาคอื่น มันไม่สุดสักทาง ภาคนี้มีฉากระเบิดสะพานเป็นฉากใหญ่ของเรื่อง แต่ก็ไม่มีฉากเสี่ยงตายของทอมครูซที่เป็นจุดขายเหมือนภาคอื่นๆ นี่คือเรื่องราวของอีธานฮันที่รับหน้าที่ในการฝึกเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ของหน่วยงาน IMF อีธานมีคนรักที่กำลังจะแต่งงานด้วย เธอเป็นพยาบาลสาวสวยที่มีชื่อว่าจูเลีย ภารกิจล่าสุดของหน่วยงาน IMF ก็คือการจัดการกับวายร้ายที่ร้ายที่สุดเท่าที่เขาเคยเผชิญมา นั่นก็คือโอเว่นดาเวียน ผู้จัดหาอาวุธและข้อมูลระหว่างชาติ ผู้ไม่เคยมีแม้แต่ความเสียใจหรือจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ งานนี้อีธานต้องเจอกับงานที่หนักกว่าเดิม แล้วเขาจะได้แต่งงานสมใจไหมนะ อันดับที่ 8 The Mummy The Mummy ใช้ทุนสร้างไป 125 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไปได้ 409 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือหนังที่ถูกยกให้เป็นปฐมบทแห่ง Dark Universe ที่รวบรวมมหากาพย์ของภาพยนตร์สัตว์ประหลาดที่โด่งดังของ Universal มันเป็นหนังมัมมี่ที่ถูกนำมารีเมคใหม่ครับ ถึงมันจะเป็นหนังที่ทำเงินอยู่บ้าง แต่ด้านคำวิจารณ์นั้น โอ้โห ติดลบมากๆครับ ทั้งฉากที่ไม่สมเหตุสมผล ทั้งบทหลวม ทั้งทอมครูซสลัดบทอีธานฮันต์ไม่ได้ แม่งคำวิจารณ์ไม่ค่อยดีเลยแฮะ นี่คือเรื่องราวของนิกมอร์ตัน นายทหารรับจ้างขโมยของโบราณไปขายที่ตลาดมืด เขาบังเอิญไปพบกับโลงศพหินโบราณของอามาเน่ว่าที่ฟาโรห์ที่ถูกทำให้เป็นมัมมี่ ในตอนที่นิกกำลังจะลำเลียงอามาเน่ออกจากทะเลทราย อามาเน่ที่เป็นผีมัมมี่ได้ทำให้เครื่องบินตก ทุกคนบนเครื่องบินเสียชีวิตรวมทั้งนิกด้วย แต่นิกถูกชุบชีวิตขึ้นมาพร้อมกับยานทิพย์ที่เชื่อมต่อกับอามาเน่ เพราะเขาคือคนที่อามาเน่เลือกให้เป็นกายหยาบของเซตเทพแห่งความตายที่ต้องทำลายโลกนี้ นิกจะรอดพ้นจากเงื้อมมือของอสูรพันปีหรือไม่ ไปหาคำตอบกันได้ใน The Mummy อันดับที่ 7 The Last Samurai ใช้เงินลงทุนสร้างไป 145 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไปได้ 456 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือหนังที่เอาทอมครูซมาจับดาบญี่ปุ่นสวมชุดซามูไร เราจะได้เห็นพ่อหนุ่มสายลับพลิกบทบาทมาเป็นนักรบซามูไรของแดนประดิบ นี่คือเรื่องราวของร้อยเอกนาธานอัลเกลน นายทหารผู้ที่เคยสู้เพื่อเกียรติยศของชาติในสงครามกลางเมือง นาธานถูกว่าจ้างให้ไปเป็นครูฝึกทหารในประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำไปสู่ความทันสมัยของกองทัพ นั่นทำให้เขาได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ ศัตรู และวิถีแห่งบูชิโด อาจดูเป็นเรื่องแปลกตาที่เห็นชาวอเมริกันมาแต่งชุดซามูไรในเหล่าซามูไรญี่ปุ่นที่รบด้วยดาบบนหลังม้า แต่ทอมครูซก็กลมกลืนและโดดเด่นในการเป็นนักรบซามูไรได้ โดยเฉพาะในฉากสำคัญของหนังคือการรบ ซึ่งหนังเรื่องนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่ 6 Mission Impossible ใช้ทุนสร้างไป 80 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไปได้ 457 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือหนังต้นกำเนิดมหากาพย์การโจรกรรมข้อมูลของยอดสายลับอีธาน ฮันต์ที่ทำเงินมาแล้วอย่างถล่มทลาย นี่คือเรื่องราวของอีธาน ฮันต์สายลับแห่งทีมปฏิบัติการลับ Impossible Mission Force หรือ IMF ที่นำทีมไปปฏิบัติภารกิจอันตรายในกรุงปราก ในภารกิจนี้ทีมของอีธานตายห่าหมด แถมอีธานยังถูกให้ร้ายป้ายสีอีก อีธานต้องหนีหลบๆซ่อนๆ พร้อมกับพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และเขาต้องฉีกหน้ากากผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ให้จงได้ แม่งเอ้ย Tom Cruise โคตรหล่อชิบหายเลย อันดับที่ 5 Mission Impossible 2 ใช้ทุนสร้างไป 125 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไป 546 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือการกลับมาของหนังสายลับ Mission Impossible ที่มี Tom Cruise เป็นนักแสดงนำ ภาคแรกนั้นประสบความสำเร็จมากครับ แต่ภาค 2 นั้นประสบความสำเร็จยิ่งกว่า นี่คือเรื่องราวของอีธาน ฮันต์ยอดสายลับที่ถูกส่งไปทำภารกิจระดับชาติ เขาและเพื่อนร่วมทีมต้องเดินทางข้ามทวีปออสเตรเลีย เพื่อหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ ก่อนที่วายร้ายจะประสบความสำเร็จในการทำลายโลกนี้
แม่งเอ้ยมีเรื่องราวความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง อีธานต้องส่งหญิงของตัวเองไปให้คนอื่นตั้มโอ้ยเจ็บปวดหัวใจ
อันดับที่ 4 War of the World ใช้ทุนสร้างไป 132 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำรายได้ไป 591 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟผลงานการกำกับของผู้กำกับชื่อดังสตีเวนสปีลเบิร์กที่ได้หยิบเอานิยายไซไฟคลาสสิกมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ แถมยังได้นักแสดงชื่อดังอย่างทอมครูซมารับบทเป็นคุณพ่อที่ต้องพาลูกๆหนีตาย นี่คือเรื่องราวของเลเฟอเรีย คนงานท่าเรือที่ถูกเมียทิ้งไปมีผัวใหม่ วันหนึ่งเมียเก่าและผัวใหม่ของเธอได้พาลูกๆของเลมาเยี่ยม ในระหว่างนั้นก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง หลังจากนั้นไม่นานบริเวณใกล้ๆบ้านเขาก็มีเครื่องจักรกลสงครามโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้นโลก มันได้เผาทำลายทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้า นี่คือการโจมตีโลกของพวกมนุษย์ต่างดาว เลยต้องปกป้องลูกของเขาเอาไว้ให้ได้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม อันดับที่ 3 Mission Impossible Rogue Nation ใช้ทุนสร้างไป 150 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไป 682 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือหนังภาคที่ 5 ของ Mission Impossible ที่สามารถทำเงินได้อย่างถล่มทลาย ในภาคนี้มีฉากแอคชั่นจัดหนักจัดเต็มอย่างซิ่งมอเตอร์ไซค์สู้มือเปล่าและฉากเกาะเครื่องบินเสี่ยงตาย นี่คือการกลับมาของสุดยอดสายลับอีธาน ฮันต์และเพื่อนร่วมทีมฝีมือมหากาฬ พวกเขาต้องปฏิบัติภารกิจครั้งใหม่เพื่อจัดการกับ The Syndicate องค์กรลับระดับนานาชาติที่เต็มไปด้วยมือสังหารระดับมือพระกาฬ งานนี้อีธานและทีมของเขาต้องระดมทุกกำลังเพื่อล้างบางองค์กรนี้ให้จงได้ ไม่ว่าเขาจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม อันดับที่ 2 Mission Impossible Ghost Protocol ใช้ทุนสร้างไป 145 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไปได้ 694 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือภาคที่ 4 ของหนังสุดยอดสายลับ Mission Impossible ที่มีฉากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่หลายฉากมาก แถมเฮียทอมครูซเล่นสตันเองด้วย แหมทุ่มเทจริงๆพ่อหนุ่มเอ้ยพ่อแก หลังโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายที่วางระเบิดนครเคมบริน เจ้าหน้าที่หน่วย IMF อีธาน ฮันต์และเพื่อนร่วมทีมของเขาถูกตัดหางปล่อยวัดแบบไร้เยื่อใย อีธานต้องหาหนทางล้างมลทินให้กับหน่วยงานของเขา และเขาต้องทำการป้องกันการโจมตีจากศัตรูอีกครั้ง งานนี้อีธานต้องอาศัยความสามารถของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมปฏิบัติภารกิจสุดแสนจะอันตราย ปฏิบัติการไร้เงาได้เริ่มขึ้นแล้ว อันดับที่ 1 Mission Impossible Fallout ใช้เงินทุนสร้างไป 178 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถทำเงินไปได้ 791 ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โห เยอะจริงๆ นี่คือหนัง Mission Impossible ภาคที่ 6 ของทอม ครูซที่พี่แกเล่นฉากสตันเอง ภาคที่ 6 นี้ทอม ครูซได้ผู้กำกับที่รู้ใจอย่างคริสโตเฟอร์ แมคคอรีกลับมากำกับอีกครั้งครับ จุดเด่นในภาคนี้ก็คงจะเป็นบทที่เน้นเรื่องสืบสวนสอบสวนอย่างมีชั้นเชิง และฉากแอคชั่นสุดท้าทายก็ทำได้อย่างลงตัว สมแล้วที่หนังมันทำเงินได้อย่างถล่มทลาย เมื่อปฏิบัติการที่เบอร์ลินทำให้พลูโตเนียมหลุดลอดจนเกิดเหตุวินาศกรรมสถานที่สำคัญทางศาสนาทำให้อีธาน ฮันต์ต้องร่วมงานกับออกัส วอลเกอร์ CIA หนุ่มที่เขม่นเขาตั้งแต่แรกพบ อีธานทำให้ผู้ก่อการร้ายอย่างโซโลมอนเลนหลุดรอดไปได้ทำให้ CIA และ IMF เริ่มสงสัยในความภักดีของอีธาน ฮันต์ เขาต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการตามจับตัววายร้ายสมองเพชรและหยุดหายนะครั้งใหม่ให้จงได้ ได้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 
นี่แหละครับหนังทำเงินของทอมครูซเป็นไงบ้างล่ะครับแม่ Mission Impossible ล่อไป 6 เรื่องเลยครับ แม่ก็มาเป็นหนังทำเงินของทอมครูซจริงๆนี่เนาะให้ทำยังไงได้ ภาคที่ 7 ที่กำลังจะออกก็คงจะทำเงินมหาศาลน่าดูเลย แต่เอาเป็นว่าเรามารอดู Top Gun Maverick ดีกว่าครับ ว่าจะขึ้นอันดับหนังทำเงินของ Tom Cruise ได้หรือเปล่า ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยนะ เห็นเขาว่ามันดีจริงๆ นี่แหละการกลับมาของ Top Gun
สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 